อย่าหลุดนะ
เดี๋ยวแวะกินข้าวกันก่อนได้เขาไม่โน่ทีได้
มียางอีกแล้วครับมียางอีกแล้ว
นิ่งๆลูก
อย่าหลุดนะแต้มแรกอย่าหลุดนะ
โอ้ เดี๋ยวต้อง
ไอ้ ไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดตรง
เอาไม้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 พี่
อยาก
หมายว่า
นี่ ปักมุงไหนปักมุงอย่าง
อย่าหลุดนะ ผมนึกไว้ไหมเอาไว้ไหม
คิปเปอร์
ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ดึงดึงไว้ดึงเอ้ย
เดี๋ยวพี่ไป เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่เอาต่างปลาไปเคี่ยนเนาะ โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ติดลึกดิบไปเยอะตั้งเอาติด
ยกโชค เย้ยเดี๋ยวได้
ตัวเดียวคุ้ม ติดนิด
กว่าจะเอาตัวได้สักตัว
คน มันมันเป็นไอ้นู่นอยู่ ช่องนะ ได้เต็ม
โอเค ดีอยู่เต็มเนาะ
เจ็ดได้แล้ว รูเจ็ดได้ ที่เรื่อยๆจ้ะ
ตัวตัวเดียวนั่งกันเพื่อนนะ
โอเคครับผม
ติดลิ้นมั้ย
มีย่าง สีฟ้าครับ จมใสครับ โคตรปลาช่อนอีกแล้วครับปากพนังมีดีเสมอครับ
ตัวนี้ตัวนี้กว่าจะได้
ฝากมาด้วยครับผม
กว่าจะได้ครับกล้องแล้วกล้องเล่าครับ
ซาดิส พาวเวอร์พลัสนะครับผม เวทแปดสิบเจ็ดครับ โรควีเบสจากโอเวนซีครับมีประกันทุกตัวนะครับผม สาย สุดเหนียวโอเว่นซูเปอร์หนึ่ง พี หนึ่งจุดห้าครับ สนใจติดต่อทางเพจได้เลยครับผม ฝากมาด้วยครับ นี่ครับ ช่อนปากพนังนะครับผมใสสวยๆครับ ครับ มียางสีฟ้านะครับ คันซาดิส พาวเวอร์พลัสนะครับเวทแปดสิบเจ็ด โรควีเบส จากโอเวนซีมีประกันทุกตัวครับผมสายเนียนสุดๆโอเว่นซุปเปอร์หนึ่ง พี หนึ่งจุดห้าครับ สนใจติดต่อทางเพจได้เลยครับผม หลุดไม้อ่ะ โอ้ย กว่าจะเอาตัวได้ ฝนก็กำลังจะมาแล้วครับ นี่ครับ สวยๆครับ โหดเลยครับผม ติดเต็มลิ้นแบบนี้ไม่มีหลุดครับ นี่ครับ ปลาปากพนังครับผมกัดดุๆเลยครับ มีย่างสีฟ้า ซาดิส พาวเพลตนะครับเวทแปดสิบเจ็ด โรควีเบสจากโอเวนซีครับผมมีประกันนะครับผม หนึ่งปีทุกตัวครับ สายเว้นซุปเปอร์เนป ที หนึ่งจุดห้าครับผม สนใจติดต่อทางเพจได้เลยครับ สุดยอดครับ อยู่ไหมอ่ะ ตีไม่จริงครับ ลงตรงเป๊ะถูกที่ถูกเวลา ไม้เดียวครับ อ้วนตับ นี่ครับ กับมียางสีเขียวครับผม ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ มันๆเลยครับผมคันซาดิสนะครับ Power Plus เวทแปดสิบเจ็ดครับผม มีประกันด้วยนะครับผม โรควีเบสจากโอเวนซีครับ สายเวนหนึ่ง ปีหนึ่งห้าครับผม สนใจติดต่อทางเพจได้เลยครับ สุดยอดครับ